นี่วันนี้เราจะมาทอดหนอนคั่วหนอนจริงนะคะ มีเตรียมก็คือมีหนอนนะแช่แล้วมาล้างนะคะ แล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะ แค่นี้นะ เดี๋ยวเราไปดูกัน อย่างแรกนะคะ ก็รอกระทะแห้งนะ พอแห้งเสร็จก็ใส่น้ำมันไปหน่อยนึงนะคะ หน่อยเดียวนะคะคั่วนะ ใส่น้ำมันเสร็จก็รอให้มันร้อนแป๊บนึงนะ นี่นะคะเราก็ใส่หนอนลงไปแล้วนะ แล้วก็คั่วนะคะ คั่ว คั่วไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันจะแห้งและกรอบนะ เราก็ใส่ผักชีฝรั่งนะคะลงไปหน่อยไปคั่วด้วยนะ คั่วไปเรื่อยๆนะให้มันกรอบ นะคะ นี่นะคะคั่วจนแห้งๆอย่างนี้เลยนะ นะคะ นี่นะคะทอดเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่กระดาษทิชชู่หน่อยนะให้มันซับน้ำมัน แล้วเดี๋ยวก็ไปใส่ซีอิ๊วฝาเขียวกับพริกไทยได้เลยก็กินเลยนะคะโอเคค่ะนี่นะคะ เราทำเสร็จแล้วใช่ไหมทอดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาใส่เกลือนะคะหน่อยๆนะแล้วพริกไทยเยอะๆ พริกไทยเยอะๆเลยนะคะ นั่นแหละแล้วก็นี่นะซีอิ๊วฝาเขียว นะคะเหยาะไปนิดนึงแค่นี้แหละค่ะเสร็จแล้วหนอนของเรา